ลูกพี่ไม่บอกตั้งแต่แรกว่าจะมีงานแบบเนี้ย ลูกพี่ไม่ได้บอกนะลูกพี่บอกแค่ว่าจะไปร้านนี้ร้านนี้ร้านจะ
คล้องตรงนี้ได้ไหม เฮ้ยไม่ถอดหมวกอ่ะอ๋อใส่นี่เหรอ
<laughs>
มามีตังค์มาพี่
ไม่
มีแบงค์ร้อยป่ะ
ไม่
เข้าไง
ไม่รู้ไหนไป500มั้ง
เอามือมา ยังครับผม
ถึงเธอจะขบฉันเล่นเล่นเธอเห็นฉันเป็นเด็กแว้นชอบบิดรถเครื่องแบรนด์แบรนด์หน้าบ้าน
400 บาทใช่ไหมครับ
400ป่ะคะ ค่ะ เมื่อกี้400ทอนใครคะ
ขอบคุณครับ เอาเต็มไปเต็มไป
อย่าหยุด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  ของดีเขามีไว้โชว์อย่าเก็บไว้บ้าน
อย่าไปมองเขาสวย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วทำไมมาช้าวะ
ฮะ
มาช้า ไม่ให้อยู่คนไปส่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่กังนี่ใส่หลับ ยากเดี๋ยวติดให้ก็ได้เอามาดิ
ยังไม่ได้ไปใช่ปะ
ไอ้สัตว์
ยังไม่ได้ไปหรอ
เดี๋ยวก็ไปแล้ว
อัลลอฮ์สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อาจจะมืดหน่อย โอ้ย คันนี้ก็ รถพี่เบนซ์เนาะซื้อมาใหม่ ตอนแรกจะเป็น CB ปี19นะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปฮาร์เลย์แล้ว ไปจะเปลี่ยนสวยๆเนาะ แล้วก็มีอีกคันหนึ่ง คันที่บอกว่าซื้อมาวันแรก ไม่กล้าขี่เข้าบ้าน Street Glide เนาะ เราอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอก ฮาร์เลย์เนาะ น่าจะไกด์แหละน่าจะเป็น Street Glide แหละ เห็นก็บอกว่าปี 2017 ปีนี้ก็ปี 2021 4-5 ปีที่แล้วอ่ะ เรายังจำได้เลยว่า เขาอยากได้ ฮาร์เลย์ที่แบบมีหน้ากากเนาะ ก็จะเป็น Street Glide นี่แหละ ตอนนั้นเขายังไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ ทุกวันนี้เราจำแม่นเลย เที่ยวนี้มาน้อยนะ มีประมาณ10คันได้ เอ้ยเดี๋ยวพี่คนนี้ซื้อใหม่เปล่าวะใช่ไหม ตอนแรกไม่ใช่คันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไม่รู้พี่เขาชื่ออะไร อยู่กันมาตั้งนานแล้วเราไม่รู้ชื่อพี่เขาอ่ะ ใช่ปะเออน่าจะใช่ ตอนแรกไม่ใช่คันนี้เนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่า ใช่ปะเพราะว่า ฮาร์เลย์แม่ดูไม่ออกเลย ก็ไม่ได้มากันหลายคันเนาะ สติกายคันสีทองไม่มีไม่มาสงสัย อยู่ต่างจังหวัดมั้ง ปกติไม่ขาดเลยนะ แล้วก็ ไข่นะพี่ต้าไม่มา เราอาจจะเลือกชื่อไม่ถูกสักเท่าไหร่หรอกต้องขออภัยด้วยนะ เขาบอกว่าคันนี้ขี่ดีโอ้ยขี่ดี แรกๆก็ขี่ดี แต่คันนี้ เราเห็นเขาขี่เฉยๆเนาะ คันเก่าเนี่ยขี่เท่ๆหน่อย ล้อใหญ่ๆ เราจะไปข้างหน้าดีกว่าเนาะ แล้วเดี๋ยวจะไปหาพี่เบนมั่ง คนชื่อพี่เบนเนี่ยรอมากเลยรอทุกคนเลย ใช่เปล่า เนี่ย ตอนแรกจะเป็น พี่เบนซ์ซีบีตอนนี้ก็จะเป็นพี่เบนซ์ฮาเล่ ตอนแรกคิดว่ามาตอนกลางวันเราก็จะถ่ายรูปแบบเท่ๆซะหน่อย ตอนนี้ไม่ทันแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้ามันเนาะ อยู่ข้างหลังเดี๋ยวก็ ใครๆก็อยากเห็นแบบเท่ๆท่านั้น ช่วยกัน ตอนนี้ไปไหนเราก็ไม่รู้นะ ขี่คันนี้แล้วหมดดีเนาะ เหมาะกว่ารถสปอร์ต มีอะไรวะ1 2 3 4 5 6เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ ประมาณ10คันแหละ เฮ้ยเท่จริงๆเลย เฉยเฉย เมื่อกี้มาเกียร์อะไรก็ไม่รู้ด่าเฉยเลย พอเราถอดคันเร่งไปไง โอ้โหปุบปับปุบปับโอ้ยในท่ออะไรวะเนี่ยในท่อเข้าไปดูด้วยเข้าไปดูด้วย ในท่ออะไร เฮ้ยมีหนูอยู่ในท่อมาเนี่ย ฮะ โอ้โหมาตั้งนานกูเพิ่งจะเปิดไฟเดียว โอ้ย อ๋อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย อ๋อทางนี้ทางนี้ดีนะเนี่ยเราไม่มาคนเดียวอ่ะโอ้โห เฮ้ ถึงยัง เลี้ยวเลี้ยวขวา เฮ้ย ทำไมเจอวอลวะ แมวนะเว้ยโอ้ยไม่ใช่ อ๋อแค่เป็นยานเฉยๆ หรือว่าตำรวจ อ๋อทำไมคนเยอะจังวะ สงสัยแบบ เอ้ยทำไมคนเยอะจังนะ คงมาตามจังหวะเยอะเยอะมั้งน่าจะเยอะ โอ้โหเยอะๆไปเลยโอ้โหสีขาวเนี่ยใครวะ ไกด์ล็อกไกด์โอ้โหไกด์มาสติไกด์มั่งโอ้เต็มไปหมดเลยครับ มีที่จอดไหมครับน่าจะมีนะน่าจะเป็นร้านอาหารที่แบบใหญ่โตเหรอวะ โอ้ยทำไมล็อกฮาร์เลย์ท่านนั้นเนี่ย ฮาร์เลย์ท่านนั้นเนี่ย คันข้างนั้นในของใครเนี่ย ไอ้นี่ของใครเนี่ยไม่ใช่ของพี่สามมั้ง ของใครไม่รู้อะ จะมีรถทุกยี่ห้อนะฮาร์เลย์อะ ต่อแต่ต่อแต่เยอะเหลือเกินโอ้ย โอ้ย ถ้าเส้นทางแบบไม่ต้องเราต้องถึงระยะห่างพอสมควรนะเพราะว่า มันเลี้ยวมันซอดแซกซอดแซกข้อ มาหักคอ ยากนะ มันจะเป็นงานเหรอวะ โอ้ยโอ้ยโอ้โห พ่อเจ้าแม่เจ้า โอ้ย ทำไมลูกพี่ไม่บอกตั้งแต่แรกมันจะมีงานไหมเนี่ย ลูกพี่ไม่ได้บอกนะลูกพี่บอกแค่ว่าจะไปร้านนี้ร้านนี้นะจะไปที่นี่ที่นี่ โอ้โหสนามหญ้า บังล้อดีไหม โอ้โหสนามหญ้าด้วย ทำไมรู้สึกจุจี้จุจี้เหลือเกิน ทั้งขาได้ไหมเนี่ย
Tap, tap, tap in. Love gets trapped in. She said my voice is
เหี้ยโคตรเสียวเลยสัตว์แต่ก็ถึงก็จอดกันอ่ะ
คุณด้วยครับ
แล้วป่าถึงแล้ว Sea Boils ครับ เมื่อกี้เห็นสีส้มๆนึกว่ารถป่าไม่ใช่
เออใช่
คล้องตรงนี้ได้ไหม เฮ้ยต้องไม่ถอดหมวกอ่ะอ๋อใส่นี่เหรอ
<laughs> ซื้อยัง
หาที่ยัดไม่ถูกเลยดูแลกันเองเลย
ต้องซื้อใช่ไหม
มีตังค์ป่ะพี่มี
มี
มีแบงค์ร้อยป่ะ
มีไม่รู้ ไหนไป500มั้ง
น้องคนไหนเต้นดีที่สุดเอาไป5ดื่มจาก DFFB
คนเดียวครับ
58
ครับ
Let's go.
เอามือมา
พี่มีคนติดให้ยังคะ
ยังครับ
น้องก็ได้อ่ะน้องอยากติดตรงไหน
ติดข้อหลอน
จาก DFFB
400 บาทใช่ไหมครับ
400ป่ะคะค่ะเมื่อกี้400ทอนใครคะ
ขอบคุณครับ เอาเต็มไปเต็มไป
อย่าหยุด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  ของดีเขามีไว้โชว์อย่าเก็บไว้บ้าน
อย่าไปมองเขาสวย
ไปฮะ ไปฮะ เอาพลัง พลัง
เราไม่รู้อยู่อย่างนั้นเนี่ยมีงานแบบนี้ ทุกพี่ไม่ได้บอก
เดี๋ยวรอบต่อไปรอบต่อไป